เราจะมาบอกเหตุผลว่าทำไมคุณถึงไม่ควรพลาดงาน Game Till Dawn ครั้งที่ หก นี้ อยากจะบอกว่ามันเป็นงานที่เล่นบอร์ดเกมกันทั้งวันทั้งคืนข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียว โดยแต่ละเกมที่จะนำพามาเล่นนะครับ เป็นเกมที่หาเล่นยากมากๆ เรียกได้ว่าหาโอกาสเล่นเนี่ยไม่ค่อยจะได้อยู่แล้วนะ วันนี้เลยมีทั้งคนสอนและคนเล่นโอ้โหมันแจ่มไปเลย แถมเล่นกันยันหว่างข้ามวันข้ามคืนกันแบบลืมกินข้าวกินน้ำกันเลยทีเดียว นอกจากบอร์ดเกมแล้วยังมีกิจกรรมอีกมากมายในฝั่งของ Magic Gathering นะครับ แล้วก็จะมีเกมการ์ดอีกเพียบเลย เรียกได้ว่าแจกกันยับยับเพียงแค่คุณมาทำกิจกรรมร่วมกันภายในงานนะครับผมก็จะมีโอกาสได้รับของติดไม้ติดมือกลับบ้านและยังมีการกลับประกวดคอสเพลย์อีกด้วย มาในปีในธีมคาวบอยโลกตะวันตกกันเลยทีเดียว มาเจอกันนะครับวันที่ สี่ พฤษภาคมนี้ที่โรงแรมเดอะ Royal River เข้าฟรี โอ้ยเขากินได้ด้วย
แอร์ดรอปแม่งอย่างสูงว่าลงตั๋วด้วยนะ
อุตส่าห์ได้ไปเทพ airdrop ไปสองใบ